อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอา ทลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วรวมใจ ไล่ลายกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้ให้เราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่ ทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
หวังว่าเพลงจากน้องแพนเค้กจะทำให้ท่านคึกคักสนุกสนานขึ้นบ้างนะครับน่าเห็นใจเธอนะครับเต้นอยู่คนเดียว
ค่ะ เออน่ารักมาก
ดูสิ
น่าจะไปช่วยกันเต้นนะ
ค่ะ แต่ก็ดีนะคะหายง่วงเลยค่ะ
ทำไมคะ หายง่วงแล้วใช่ไหมคะ
หายง่วงแล้วค่ะ
ค่ะ คือถ้าน้องไปเต้นด้วยเนี่ยน้องยินดีอยู่แล้วแต่น้องเกรงว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นน้องเพราะถ้าน้องไปอยู่หลังคุณน้องแพนเค้กเนี่ยนะคะน้องก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เห็นเลย
อ๋อ
ก็
นะฮะ
อยู่อย่างนั้นดีแล้วเออ
สูงเหลือเกินค่ะ
นะฮะแต่ว่าน้องแพนเค้กจะบังไม่มิดยังไงก็เห็นนะฮะ
สูงมากค่ะ เอา เป็นด้านข้างไง
ด้านข้างด้านข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับยังรายการของเรายังจะอยู่ถึงประมาณเที่ยงคืนกับห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับจะเป็น
เออ ค่ะ น่า
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ท่านจะสา